ใช่แต่ทีเนี้ยมันแล้วผมงงว่าตำรวจบอกว่ามีคนแจ้งความมาว่าตรงเนี้ยมีการปล้นกันคือตรงนั้นมันไม่มีใครปล้นเลย
พี่คือมันสามารถหลอกตำรวจได้พี่แล้วตำรวจก็แล้วคือพี่จะแจ้งความตำรวจว่าแบบว่าถูกแจ้งความข้อหาแบบแจ้งมั่วอะไร
มึงไม่ต้องงงก็มันส่งโลให้ตำรวจมันบอกว่าเราไปปล้นมันอ่ะมึงเราแล้วมันมีเคสปล้นไหมล่ะตรงนั้นอ่ะ
งงมากเลย ใช่พี่ ไม่มี
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเรียกน้องมาก่อน
รถที่ผมไปเอานะพี่รถอะไรอะรถ
ไอ คอมโบเอ้ย
เทสลากับเบนซ์
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงไอคอมโบคนที่อยู่ในใครไอคอมโบกับวันนั้นอ่ะใครที่อยู่บ้างอ่ะ
ครับพี่
ที่อยู่แลนด์ไดมอนด์เฮดอ่ะ มึงมาเคลียร์ดิมันบอกว่ามันที่มันแจ้งตำรวจเพราะว่ามันจะโดนปล้นเพราะว่าในตรงนั้นมันปล้นไม่ได้อยู่แล้ว
ได้กำลังไปไอ้เหี้ยปากดีใช่ปะ
เออมันดูจากนอกแล้วมันมาแจ้งข้างในไอเรื่องแจ้งให้ตำรวจอ่ะ
อ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวเดิมเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไอ้ดีมารับดิ
ก็มึงถอดหน้ากากมึง
ไอ้เหี้ยปอนอ่ะ
เข้ามาสภาดิ
อะไร สภาใช่ปะ
อืม
มีผมมีไอวินแล้วก็มีพี่มิลเลอร์
พี่มิลเลอร์
พี่เกียรติไอ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพราะว่าน้องน้องอ่ะก่อนหน้านะน้องเป็นคนยิงเพราะว่ามันมี story ปากเสียงกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่หน้ากากเลยที่ยิงอ่ะมันไม่มีปล้นอย่าอ้างว่ามันโดนปล้นอ่ะมันไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันปล้นไม่ได้ใน
อ่าได้
land อ่ะ
สกายไปไหนอ่ะ
เขารู้กันอยู่แล้ว
คืออันเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเรื่องไอ้
ฮัลโหล
เดี๋ยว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 
เรื่องปล้นอ่ะ อ่าได้เดี๋ยวพี่รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกลองเรียกน้องมา ใครจะจู่จะบ้าขับไปปล้นที่ land ไม่มีหรอกครับถ้ามาให้เหตุผลแค่ว่ากลัวโดนปล้นกลัวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ละ
พี่เกียรติขนาดเดียวกันนะ
เพราะว่าน้องลงไปสามคนไม่ได้ใส่หน้ากากเลย
ไม่รู้เลยครับลองเลือกเอาเลยไอ้จูดี้อยู่ไหม
แล้วพอทีนี้พอคุยกับตำรวจเขาบอกว่าเขาถูกเออเขาคือผู้เสียหายเขาถูกปล้นอ่ะ มันย้อนแย้งไหมล่ะ เขาโดนปล้นจริงหรือเปล่าเขาโดนปล้นเขาต้องมาสอนอแล้วอะ
ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องกับตำรวจอ่ะอันเนี้ยมันคนละ part กันพี่กับนายก
แอดมินเขามา จะได้ทีเดียว
อืม
ไหนไหนไหน
ก็เขาให้การตำรวจว่าเขาโดนปล้น
ไม่ผมตมไว้นี่พี่ไม่มีรถ
มาสภาแล้วเนี่ยพี่ต๊อดอยู่ไหน
ก็คือมั่วรี่ถูกไหมพี่แต่ว่า
ตรงประเทศ ดีอ่ะ
นี่มึงมานี่มึงมานี่
คือมัน เดี๋ยวพี่รอคอมโบมาก็ได้
เดี๋ยวครับพี่
ใครยังไม่ได้แลกมาเรเบลล่างนะแอดมินเขาอยู่นะ
ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายนะคือ เหตุที่พี่
วันนั้นใครอยู่บ้างอะไอคอมโบกับใครอะอีกคนหนึ่งอะ
ไม่ผมเป็นคนพูดพี่ผมเป็นคนพูดหมดเลย
อ่ะที่พี่ต๊อด
เอาว่าไงครับ
แจ้งอันนี้คือกับนายกนะพี่ตำรวจกับนายกแยกกันนะพี่บอกนึกไว้ก่อนนะคือ
ครับ
อืม
ถ้าเขาจะบอก
ได้ครับ
อืม
ตำรวจว่าอะไรอันเนี้ยไม่เกี่ยวกับนายกแต่ว่ากฎของผมก็คือ พี่แจ้งเขาว่าเขามั่วรี่หรือไม่ก็ แบบว่า จะ snipe หรืออะไรมาก็แล้วแต่อะว่า มันรู้ได้ไงว่าพี่เป็นโจรมาถูกไหมแต่ว่าเหตุที่เขาแจ้งเกิดที่มันเกิดขึ้นนะพี่กับกฎประเทศก็คือ มันไม่ถือว่าผิดกฎมั่วรี่เพราะว่าเขาถูกยิงแล้วเขาคือเขาก็สามารถอ้างกับ การส่งตำรวจเขาจะบอกว่าอะไรก็ได้
มัน make sense กันตรงไหนอะ
ไม่ผมให้ผมเล่าก่อนไหม ที่ผมยิงเพราะอะไรรู้ไหมพี่
อืม
ผมบอกว่า ถ้าอยากให้ผมแบบ อะไรเค้กขี้หูอะให้โตฟัง
คือตอนนั้นมึงไม่ได้ใส่หนุกหน้ากากในการปล้นคือมึงเพิ่งเปลี่ยนมาอะไรทุกอย่างเลยถูกไหมคือเจตนาตอนนั้นอะคือไปหาเขาต่อเลยถูกไหม
พอเขาตอบปุ๊บผม ใช่ ถูก ใช่ ผมไม่ได้ไปจะไปปล้นเลยนะ
แล้วตอนแล้วดูจังหวะนั้นอะคือน้องไปคุยหมดเลยผมไม่ได้ไปอะไรอะไรเลยนะเพราะว่าฟิล์มรถดำหมดเลยนะ
ผมแค่ไปถามว่าโหลใช้ตู้ไหม
อืม
แล้วก็ผมบอกว่าเอ้ยใช่มึงบ้าที่ใช้มาเชบอกพวกกูในร้านตาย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 อะ แล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่
เรื่องเดี๋ยวผมเอาให้ดูย้อนหลังนะ
เพราะว่าไหนมึงลองก้มดิปุ๊บมันบอกว่า มันว่าผมไม่มีครับแล้วก็อยู่ๆมันก็แบบนี้เฉยเลย มันทำแบบนี้ ก็ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ยังมันทำแบบนี้
อ่า
แล้วก็บอกว่ามึงทำอะไรน่ะลุกขึ้นดิ ปุ๊บมันก็ลุกขึ้นสักพักตำรวจก็มาเลยพอเราออกรถไป
ใช่แต่ทีเนี้ยมันแล้วที่ผมงงว่าตำรวจบอกว่ามีคนแจ้งความมาว่าตรงเนี้ยมีการปล้นกันคือตรงนั้นมันไม่มีใครปล้นเลย
ใช่
อันนี้แหละอันนี้ผมแยกให้ฟังคือไอ้เรื่อง
อ่าใช่อันนั้นเข้าใจ
ที่เขาแจ้งพิมพ์หาตำรวจอะเขาสามารถพิมพ์ว่าอะไรก็ได้พี่ไม่ผิดแต่ว่า เออ คือ เหมือนพอเขาถูก การคุกคามการยิงอะไรอย่างเงี้ยพี่และแบบว่าการกดคุกเข่าเขาอะอาจจะสร้างสถานการณ์เพื่อให้ตำรวจมาแล้วตำรวจเห็นว่าเอ้ยตรงนี้เหมือนมีคนคุกเข่าโดนแบบอะไรประมาณนี้คือถ้ามันแยกกับกฎประเทศนะพี่ก็คือตำรวจอะ เขามาตาม GPS เขาจะมาแบบว่าจากการแจ้งอะไรอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่า ถ้าจาก story ที่เกิดขึ้นก็คือ เขามีการอาจจะคุกเข่าอะไรเพื่อเป็นการแบบตบตาตำรวจหรืออะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้อะพี่
ใช่ไป
แล้วมันสามารถเอาเป็น
เขา
story ได้ไหมอย่างเงี้ย
เป็น story ได้ไหมพี่ต้องบอกสภาเลยพี่อันเนี้ยแต่ว่า
เพราะว่าไอ้จากที่ผมมองนะพี่ตอนแรกเลยนะ คือไปเล้าเขาปกติเลย ไปเล้าเขาแบบ
อ่า
เขาก็รู้ว่าผมเป็น MD ใช่
อ่ะแล้วมึงไม่ได้ใส่พวกมึงไม่ได้ใส่หน้ากากสามคนมีพี่ใส่คนเดียวถูกไหม
ใช่ มีพี่คนเดียวอยู่ในรถ
ตอนแรกมึงลงไปคุยกันก่อนสามคนกันกับมันถูกไหม
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติเขาไม่รู้ว่าผมเป็น MD จริงครับมันเป็นเสียงไอวินไง
อ่าใช่แล้วทีเนี้ยผม
อ่ะ
ใช่ครับ
อืมอืม
พี่เลยงงว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันปล้นมั่วไม่ได้อยู่แล้วแต่ทำไมตำรวจบอกว่าผู้เสียหายมีสองคนอีกคนหนึ่งก็ถูกปล้นเหมือนกันเขาแจ้งความมา ซึ่งตำรวจก็โทรไปหาเขาเขารับสายด้วยนะแต่ทีนี้เขาเหลี่ยมกับตำรวจโดยการที่แบบว่าให้ตำรวจรอ10
อืม อ่าอ่าครับ
นาทีให้ผมรอ10 นาที15 นาทีจนผมออกคุกอะแหกคุกออกมาแล้วมารอกับตำรวจเขาตมหนีเฉยเลย อันนี้ไม่เบรกเหรอ
อืมไอเรื่องคุยแบบว่าตำรวจรอเรียกคุยแล้วเขามาไม่มาอันเนี้ยผมต้อง คือต้องลองไปถามตำรวจว่าเขาสามารถไม่มาได้ไหมตำรวจบังคับให้มาไหมถ้าบังคับให้มาแล้วเขาไม่มาอันเนี้ยก็มีโอกาสโดนเบรกพี่แต่ว่าถ้าตำรวจเขาบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมาไม่มาก็ได้อันเนี้ย ไม่เบรก แต่ว่าถ้าเรื่องของมัวลี่อ่ะคือเขาไม่โดนมัวลี่เพราะว่ามันสามารถตบตาได้พี่แบบ ผมจะกดคุกเข่าปุ๊บผมส่งจีกับตำรวจแบบผมรู้สึกเหมือนผมจะโดนคุกคามจะโดนอะไรเงี้ยกดจีแล้วก็บอกตำรวจว่าเหมือนผมจะโดนปล้นเลยครับตำรวจขับมาเห็นตอนผมคุกเข่าพอดี
หืมอะไรวะ
ไม่เห็นไม่เห็น
มันก็ เกิดอะไรเงี้ยอะแต่ว่า
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นไม่เห็นเลย
มันถูกปล้นมันต้องมีจีขึ้นดิ
ไอพี่ดอยมันอย่างงี้ เขาว่าคุกเข่าเองใช่ไหม
อืม
แล้วพอผมไม่ได้ทำอะไรเลยตำรวจก็ไม่มายังไม่มาตอนนั้น
อ่ะดอยฟังพี่นะคือมันปล้นอ่ะมันปล้นมั่วอ่ะมันปล้นได้ถูกไหมตำรวจมาอันนั้นอ่ะโอเคเข้าใจแต่ถ้าเป็นโจรแล้วไปปล้นนะตามอะไรมันทำกันไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าผมเข้าใจพี่
อ่ะแล้วหนึ่งแล้ว
มันปรับ 50,000พี่
อ่ะหนึ่งแล้วพี่ไม่เคยแบบไปมี
คนมั่วไอ้คน คนแบบนี้
story อะไรกับเขาเลยในการอ่านเรื่องในเคสโจรอ่ะนะ ถ้าในเรื่องโจรอ่ะ
อืมอืม
แต่ถ้าในเรื่องปากเสียงอ่ะใช่น้องอ่ะลงไปคุยกันกับพวกมัน
คืออันนี้ผมแบบเรื่องเจตนาเขาอะผมไม่รู้นะแต่ถ้าสำหรับมุมมองของแอดมินที่คุยกันอะก็อาจจะเป็นประมาณว่า
แต่ทีเนี้ย
เขาเอาง่ายๆคือเหมือนเขาอาจจะรู้ว่าพี่คือ SMD หรืออะไรก็แล้วแต่อะแล้ว เขาก็แค่ทำเพื่อให้ตำรวจมาแบบเคลียร์ตรงนั้นแล้วเขาจะได้ออกจากตรงนั้นได้หรือว่ามาให้เป็นเรื่องแบบพี่ถูกจับฟรีๆแบบสร้างสถานการณ์อะไรมันเกิดขึ้นได้หมดเลยพี่
ไม่ใช่ดิแล้วอย่างนั้นแล้วเขาจะไปบอกตำรวจได้ไงอ่ะว่าแบบเป็นโจรหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วโดนปล้นเขาโดนปล้นเขาโดนปล้นอะไรอ่ะอยากรู้อ่ะแล้วเขาบอกตำรวจเป็นผู้เสียหายอ่ะ
ก็ อ่ะอันเนี้ยคือพี่คือมันสามารถหลอกตำรวจได้พี่แล้วตำรวจก็แล้วคือพี่จะแจ้งความตำรวจว่าแบบว่าถูกแจ้งความข้อหาแบบแจ้งมั่วอะไรเงี้ย มันก็เป็น story
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วอ่ะแล้ว
เป็นเรื่องราวของตำรวจอีกทีพี่
ในกรณีนี้แล้วทีเนี้ยผมมาถามกับตำรวจซ้ำเนี่ย บอกว่าตำรวจให้ตำรวจเรียกมาไอ้บุคคลนั้นอ่ะ
ครับ
แล้วบุคคลคนนั้นเขาบอกเดี๋ยวเขามาอย่างเงี้ย
แล้วก็ออกเมืองเลย
ออกเมืองเลยเอออย่างนั้นมันไม่เบรกหรอกผมก็รออ่ะตำรวจเขาก็รอเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืมอันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องขอไปคุยกับตำรวจว่าเขาอ่ะการที่ตำรวจเรียกวันนั้นอ่ะคือตำรวจเรียกแบบบังคับให้มาหรือว่า
ใช่ครับพี่บังคับไม่มาเพราะว่า
หรือว่า
เขาต้อง
แค่เรียกมาขอความร่วมมือมาคุยเฉย
ใช่ต้องบังคับมาดิเพราะว่ามันเหมือนมั่วจริงๆอ่ะ
ถูกครับพี่เพราะว่าตำรวจเขาอยากรู้ปล้นอะไรไป
ๆถ้าเป็นส่วนของการเรียกของตำรวจอ่ะอันเนี้ยต้องไปถามตำรวจอีกทีหนึ่ง
แต่พอคุกหลังจากคุกเข่าอ่ะพี่ ดอยหลังจากคุกเข่าอ่ะประมาณคุยประมาณ5
อืม
นาทีนะพี่
อ่า
พอว่าผมออกรถปุ๊บตำรวจมายิงในกลางสี่แยกเลยผมงงเหมือนกัน อันเนี้ยผมงงมากเลย
มึงไม่ต้องงงก็มันส่งโลให้ตำรวจมันบอกว่าเราไปปล้นมันอ่ะมึงเราแล้วมันมีเคสปล้นไหมล่ะตรงนั้นอ่ะ
ใช่พี่ ไม่มี
อืม
แต่มันคุกเข่าอะคุกเข่าเฉยเลยผมแค่ถามว่ามึงมีมาเชมันบอกไม่มีพี่ดูดิผมพูดอย่างนี้ ถ่ายวินดูเลยพี่
เพราะว่ามันปล้นไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
จะไปปล้นของเป็นโจรไปปล้นอะไรอย่างนั้นมันทำไม่ได้อยู่แล้วไง
ใช่
ซึ่งตรงนั้นก็ไม่มีใครกดปล้นด้วยแล้วอ่ะส่งโลให้ตำรวจอ่ะเข้าใจ
อันนี้แบบว่าจากมุมมองที่ผมคิดในแบบความคิดผมนะก็คือที่ คอมที่เขาบอกคอมโบแล้วว่าอะไรนะลองดูดิว่าเขามีมาเชไหมถูกไหม แล้วเขาก็คุกเข่าถูกไหมตอนนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
อะคือถ้าอันนี้ความคิดผมก็คิดว่าเขาจะหลอกให้คอมโบอะกดล้วง แล้วก็ส่งจีหาตำรวจเพื่อให้
อ่ะงั้นไม่เป็นไรครับก็ได้งั้นไม่เป็นไรก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวลองไปถามตำรวจก่อนก็ได้ครับอย่างนี้มันพอเพราะว่าตำรวจเขาโทรไปตามตั้งโอ้โห10
อ่าประมาณนั้นแหละพี่ อืมอืมได้ได้ครับ
กว่าสายจนผมไปรออย่างเงี้ย มันไม่ต่ออ่ะ
ได้เดี๋ยวผมไปคุยเอาง่ายเดี๋ยวตอนต่อจากเนี้ยคือผม หลังจากที่คุยกับพี่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถามตำรวจว่าวันนั้นอ่ะ
ใช่มันเหมือนเอาข้างนอกมาแจ้งเฉยๆข้างนอกมาแจ้งแล้วพอสะใจพอโดนจับปุ๊บก็ออกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็มีการรับสายกันไปแล้วด้วยนะ คือมีรับสายกับตำรวจไปแล้วด้วย
อ่าครับ
ก็บอกว่าอยู่ตู้บนครับอยู่เบลบน
รอบนึง ใช่
กำลังไป
แล้วบอกแล้วมา
อันเนี้ยเดี๋ยวผมขอไปคุยกับตำรวจว่าวันนั้นตำรวจบังคับให้มาหรือว่าแค่เรียกให้มาเฉยๆแบบว่าจะมาไม่มาก็ได้อันนี้มันจะต้องรอที่ตำรวจตอบนะพี่คือถ้าตำรวจตอบว่าบังคับให้มาอันเนี้ยเขามีสิทธิ์จะโดนเบรกเพราะว่าเขาไม่มาตามหมายหรือว่าอาจจะโดนอะไรอันเนี้ยผมต้องไปคุยกับตำรวจก่อนแต่ว่าถ้าตำรวจบอกว่าเขาจะมาไม่มาก็ได้ อันเนี้ยมันต้องตามที่ตำรวจนะพี่เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์ story ตอนนั้นอะตำรวจเขาคุยอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอไปถามตำรวจวันนั้นก่อน
ได้ครับได้ครับโอเคครับ
โอเคครับประมาณนี้ครับพี่แล้วก็ ล่าสุดของใครนะมิลเลอร์ที่มาแจ้งมาอันนี้ต้องรอเขาก่อนนะผม
อ๋อ
เขายังไม่เข้ามาให้เรียก
คืออะไรอ๋อที่ดิสคามืออะนะ
เรื่องของมิลเลอร์ อาดิคามืออันนั้นเขาเน็ตหลุดแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่มีคนขับมอไซค์มาแบบ มา
อ๋ออ๋อมันมีสองเคสก็คือเทสลาสีฟ้ากับมอไซค์
เฉยๆเลยอันนั้น ไอที่ดิสแต่พี่น่าจะเน็ตหลุด แต่ว่า
ไม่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 ใช่พี่จะบอกอย่างนี้คือมันมีสองกรณีก็คือคนที่เมื่อวานเนี่ยที่มี
อีกอันหนึ่ง
story กันอ่ะ หน่อยหน่อยนึกภาพตามนะคือมี story กันและเขาออกแก๊งไปแล้วแล้วไม่สามารถใช้วอลได้ถูกไหม
อ่าครับ ครับ
ตอนแรกอ่ะพี่มีอยู่ประมาณสามคน อ่ะมีสามคนกระทืบอยู่สามคนสักหน่อยมีไดมอนเฮดมาแหละแต่ว่าออกแก๊งไปแล้วเหมือนกันขับมอไซค์มา
ครับ
อืม ก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะเขาส่งโลให้กันไหม
ไอเรื่องของมอไซค์อะอันเนี้ยผมมีการ
เพราะว่าไม่ได้ส่งอยู่แล้ว
เรียกตัวเขาไปแบบว่ากำลังเรียกตัวเขามาคุยแต่รอเขามารายงานตัวส่วน อย่างอื่นนะพี่มันจะมีอันที่แจ้งมาเรื่องศพหายคามือเลยอันนี้ก็คือตอนนั้นเขาเน็ตหลุด
แล้วเขามาต่อไหมอะ
ต่อไหมอันนี้ ผมไม่รู้นะตอนนั้นนะว่าแบบว่าได้เข้ามาต่อไหมหรือว่าแจ้งแบบณทันทีอะไรเวลานั้นเลยไหมเดี๋ยว
ได้ครับ
อันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องของที่มอไซค์อะมาได้ยังไงแบบณตรงจุดนั้นอะ เดี๋ยวผมจัดการให้ ขอไป
ได้ได้ครับได้ได้ได้
รอเขามาก่อนครับพี่โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ประมาณนี้ครับพี่ครับผมครับ
ได้พี่ดอยขอบครับพี่ขอบครับ
ครับ
ไหนดี้รถอะรถเราอะเพื่อน
เล่นที่ไหนอะ
ถ้าเอาอะไรไม่ได้พี่ต๊อดแจ้งความเท็จกับชื่อแม่งเลยเฮียน่ะ
มันไม่ใช่แจ้งความเท็จมันดูจากข้างนอกมาแล้วมันก็มาแจ้งจับกู
เฮ้ยพี่คอมโบพี่คอมโบ
เออ
เออแล้วทีเนี้ยพอตำรวจจับกูเสร็จใช่ไหมตำรวจให้มันมามันไม่มา
เจตนาทำไมไม่มาถูกปะ
รู้เรื่องอะ
เออ มือ
มันปล้นมันบอกว่ามันถูกปล้นมันบอกตำรวจว่ามันโดนปล้นอะตำรวจบอกมีผู้เสียหายสองคนอะ
ทั้งที่เราปล้นไปคนเดียวแล้วปล้นคนนั้นไป10 นาทีกว่าแล้วด้วย ไปเรื่อยจัดเลย
อีกสองคนค่ะใครอะค่ะมิลเลอร์ใครอะ